รุนท่าทองผ่อง ฟ้าหัวพระสุธา อบอุ่นไอฟ้าเกลียดลอ เรื่อเรื่องดูงามอารามหนอ มวลไม้สู่ช่อ กิ่งกอร้วนต่างกำลังตา ดอกทานตะวัน เจ้าเอ๋ยรุ่งเช้าเจ้าเอ๋ยดอกงามขึ้นเชยอุตสา โลกกันรีตื่นจากพวงพิ ตาแจ่มใสเริงราเมื่อปลารุณหมุนอุทา วัดอาราม ประเภท ตามเรื่องงามยามมองใกล้ไกล ที่ที่อ่อนสงอันสดใส โปรดสัตว์ไทยให้คนพ้นบาปกรรมเอ่ย รุนจะรุ่ง แล้วทั่วแคว้นเลิศแล้ว วันไม่แล้วเพื่อนเอ๋ย ตื่นมาเสียจากกิเลสนั้นเอ๋ยมืดมิดเหลือเอ่ยออกมาชมเชยแสงแห่ง วัดอารามทั่วเขตนิคามเรื่องงามยามมองใกล้ไกล ที่อ่อนสงอันสดใส ออกโปรดสัตว์ไปให้คนพ้นบาปกรรมเอ่ย รุ่นจะรุ่งรุ่งแล้วทั่วแคว้นเลิศแล้วสู่วันใหม่แล้วเพื่อนเอ๋ย ตื่นมาเสียจากกิเลสนั้นเอ๋ย เหลือเอ๋ยออกมาชมเชยแสงแห่ ง
เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมทานจากวัดพุทธปัญญา เมืองพอโมนารัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา มาพบกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม วันที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ก็ <coughs> คงจะจัดรายการสั้นๆ เพราะจะต้องเตรียมตัวเดินทางไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อออกรายการเสร็จ ชันเช้าก็จะออกเดินทางไปสนามบิน แอล เอ เอ็กซ์ ลอสแองเจลิส ไปแบบใช้ขนส่งมวลชน ไปรถไฟ ไปรถบัส ที่เขามีบริการอยู่จนถึงสนามบิน การเดินทางแบบใช้ขนส่งมวลชน ก็จะต้องไม่ประมาทเหมือนกันทุกประเทศ โอกาสที่รถจะติด หรือเกิดอุปสรรคใดๆก็มี คือไม่แม่นเหมือนการที่จะมีการขับรถไปส่ง แต่ว่าเป็นการประหยัด ทั้งประหยัดเวลา ประหยัดทรัพยากร ลดภาวะโลกร้อน ขนส่งมวลชนในแต่ละหน่วย ก็จะทำหน้าที่ขนส่งให้มาก แล้วก็อย่างในสหรัฐอเมริกา ก็จะมีการนำรถไปแจกไปจอด แล้วก็ไปขึ้นรถบัสบ้าง ขึ้นรถ รถไฟบ้าง เที่ยวเช้าก็จะออกทีๆ ให้คนไปทำงานได้ขึ้นกันสะดวกสบาย ระบบขนส่งมวลชนปรับปรุงไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะรถท้องถิ่น ในระยะสัก ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตร รัศมีอย่างนั้น ก็จะให้ความสะดวกในแต่ละเมือง ให้คนได้โดยสารไปทำงานอย่างสะดวก วันนี้ก็มากันพร้อมหน้าโยมพรพันธ์เบรดเล่ โยมนารีวงพาณิชย์ โยมประพันธ์วงพาณิชย์ โยมกัลยาว่องทิพย์คงคา แต่วันนี้ก็ คงจะมา บอกกล่าวกันสั้นๆเพื่อการเตรียมตัว เจริญพรโยมสุนิตวงศ์สุเทพ กล่าวคือรายการ ธรรมะ ที่ออกด้วยโปรแกรม โอ บี เอส อย่างนี้ ก็คงจะยุติไปประมาณ ยี่สิบ วัน เพราะว่า ไม่มีเครื่องคอมใหญ่ ที่ติดโปรแกรมเอาไว้ แต่ว่าขณะที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์ ถ้ามีญาติโยม มาศึกษาธรรมะ ก็จะถ่ายทอดสดด้วยโทรศัพท์ ให้ท่านสาธุชนได้ สดับรับฟัง บทสนทนาธรรม ถ้า เหตุปัจจัยพร้อม นี่ก็ ก็คงจะต้อง งดสักอย่างต่ำก็สองวัน <laughs> เพราะว่าเดินทางหลายสิบชั่วโมง รอนแรมไป สวัสดีครับอาจารย์ทิติวรทินโน อาจารย์ประหลัดมิ่งขวัญมาด้วย นี่เป็นมงคลเลย จะเดินทางไกลไปยุโรป อาจารย์มิ่งขวัญเข้ามาชมด้วย เป็นสิริมงคลยิ่งเลยทีเดียว ภารกิจก็คือไปเพื่องานเผยแผ่ โดยการที่ ญาติโยมกลุ่มหนึ่ง เคยสนทนากัน และตั้งวงศึกษาธรรมะ น้อมกราบถวายความเคารพพระอาจารย์ครับผม ยินดีมากนะครับ กลับไปบ้านเกิดเมืองนนท์ จังหวัดชลบุรี ก็ได้ทำหน้าที่อย่างยอดเยี่ยม พัฒนาทั้งวัตถุทั้งจิตใจทั้งคน เพื่อดำรงพระศาสนา ก็ ถือว่าการออกมาจากบ้านเกิดเมืองนนท์ อย่างอาจารย์ประหลัดมิ่งขวัญ ได้มาพอกตัวเพาะบ่ม ปัญญาอยู่ที่วัดชลประทาน ได้บรรยายธรรมะหลายพันครั้ง จากนั้นก็กลับไปจังหวัดชลบุรี วัดนากระรอก ก็งานที่ฝึกมาก็ต้องทำอย่างนั้น จะกลับไปปลุกเสกก็คงจะไม่ไหว <laughs> จะกลับไปทำของขลังก็ไม่ได้ เพราะออกตัวมาจากวัดชลประทาน จากหลวงพ่อปัญญานันทะ ทั้งซีเนียร์และจูเนียร์ หลวงพ่อปัญญานันทะจูเนียร์ปัจจุบันนี้ ได้มาอยู่กับหลวงพ่อซีเนียร์ ซึ่งท่านจากพวกเราไปหลายปี แต่ความดี โดยเฉพาะห้าดียังอยู่ <laughs> ทำดี พูดดี คิดดี คบคนดี ไปสู่สถานที่ดีๆ ยังอยู่พร้อม ยังอยู่พร้อม กับดวงใจของลูกศิษย์ลูกหา ทุกรุ่น ครับก็ยินดีมากครับ การเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์ด้วยการ ประสานงานของญาติโยม แล้วก็บอกว่าจะศึกษากันเรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องที่จะศึกษาด้วยกันก็คืออกแก่น เช่นเรื่องของพระรัตนตรัย เรื่องพระรัตนตรัยก็เป็นเรื่องที่คุยกัน กว้างขวาง ก็เป็นที่น่าพอใจที่ มีกลุ่มเยาวชนปลุก การสนทนาเรื่องพระรัตนตรัย แต่ก็อีกเรื่องหนึ่งขันธ์ห้า เรื่องนี้ญาติโยมก็สนใจก็ สอดคล้องกัน แล้วก็ปฏิจจสมุปบาทอีกข้อหนึ่ง สามเรื่องสิบแปดวัน ตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งญาติโยมก็ทำงานกันนี่แหละ แต่ว่าหวังว่าเมื่อไหร่ว่าง ก็จะมาเยี่ยมเยือนและก็ศึกษาเรียนรู้ เพราะไปอย่างมีเจตนา ไปแบบมีเป้าหมาย เดินสายสนทนาธรรม เกี่ยวกับเรื่องนี้กลุ่มเล็กๆของญาติโยมที่อยู่ต่างส่วนต่างๆของโลก ตอนนี้ที่ คุยกัน หลายคนก็ใฝ่ฝัน อยากให้อาตมาไปอย่างที่อังกฤษ เมืองเดวอน เดวัน ก็มีหนุ่มคนหนึ่งเขา เข้ามาฟังรายการ Peace Shop Family ทุกวัน อาเจริญพรโยมกัลยาว่องทิพย์คงคา เจริญพรโยมจิรารัตน์เกียรติสันติกุล ขอบคุณมากนะที่มาส่งกันตรงนี้เลย <laughs> โยมภัทรพรแสงทอง พี่สาวด็อกเตอร์ส่งเสริมแสงทอง มีโอกาสก็จะได้ กลับเวียงพิง <laughs> สู่แดนแม่ปิงเชียงใหม่กันอีก ไปถึงโยมภัทรพรก็ กับน้องชาย ด็อกเตอร์ส่งเสริมก็ดูแลทุกอย่าง ทีนี้ ฉันว่าในอังกฤษนี่ก็มีการประสาน เป็นเด็กหนุ่มชาวอังกฤษ เขาก็บอกว่าจะมีความสุขมากถ้าได้จัดกลุ่ม สนทนา อีกอย่างหนึ่ง Peace Job Family ใน TikTok ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เพราะว่าผู้เข้ามาศึกษานั้น ไต่สวนทวนถาม ทั้งภาคปริยัติภาคปฏิบัติ แบบเอาจริงเอาจัง จนกระทั่ง คงจะมีการประสาน หากมีว่างจากภารกิจ ก็คงจะไปพบกลุ่มที่อเมริกากลาง <laughs> มิดเวสต์แถวนั้นน่ะ ก็เรียกว่าไป มันมีสมาชิกรายทางอยู่ แถวมิสซูรี ชิคาโก อินเดียนาโปลิส นิวยอร์ก ก็เลยมากำหนดว่าจะมีจุดนัดพบตรงไหน ก็ลองร่างๆกันดู ส่วนพระอาจารย์ก็จะนั่งรถไฟไปสบายๆ อันนี้ก็อีกรูปแบบหนึ่งที่ เราออกอากาศกันไปก่อน แต่จากนั้นก็เดินทางไปหา การพบกลุ่ม ภาษาสมัยว่าเจอตัวเป็นๆ ยังมีความจำเป็นอยู่ เมื่อก่อนก็ไปทั่วสมัยเฟซบุ๊กใหม่ๆไปยโสธร ไปมหาสารคามไปสุรินทร์ จากบรรดาญาติโยมซึ่งอยากพบตัวเป็นๆกันมา มีโอกาสก็จะไปเยี่ยมเยือน ผู้ที่มีความมั่นคงอยู่ในธรรม นี่ก็คือ แนวนโยบายการเดินทางก็เป็นอย่างนั้น ทุกครั้งที่มีการเดินทางเผยแผ่ ก็นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ตรัสเอาไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงจาริกไป เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข แก่มหาชนเป็นอันมาก จงประกาศพรหมจรรย์งามในเบื้องต้น งามในท่ามกลางและ งามในที่สุด ก็เป็นความงาม เป็นเป็นการประกาศศีลสมาธิปัญญานั่นเอง พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ในพระไตรปิฎกตรงนั้นว่าให้ไปทางเดียวกันคนเดียว ไม่ไปทางละหลายคน ตอนนั้นก็คือมีพระภิกษุอรหันต์ทั้งหมด หกสิบเอ็ด รูปในโลก รวมทั้งพระพุทธเจ้า ถ้าเป็นพระพุทธสาวก Hello Daniel Ekholm I will leave America for Switzerland today. Can you come to visit me from Sweden to Switzerland? If possible, welcome. อันนี้ก็เป็นสายสวีเดน อันนี้สายสวีเดนก็ให้ความสนใจ อาจจะไปเยือนแถวยุโรปนั่นก็แผ่นดินต่อกัน วัดสันขยอมสวัสดีครับพระครูโชติธรรมบัณฑิต นี่ก็นึกถึง You can't, sorry. <laughs> Okay, I know. You can, I know, but you can see me on the on TikTok page of Family Welcome and ธรรมดานะโปรแกรม also welcome you. <laughs> อ่า นี่ก็เป็นคนสวีเดนที่สนใจมหายานอย่างสูง แต่ว่าเมื่อไปถึงสุญญตาเรื่องปฏิจจสมุปบาทหรืออริยสัจก็โยงกันได้หมด ใครที่เรียนมหายานมาฐานเขาก็ดีมาก อนุโมทนาในธรรมทานจากวัดพุทธปัญญาครับ อนุโมทนากิจกรรมเยาวชนที่ท่านพระครูโชติธรรมบัณฑิตได้โพสต์เอาไว้อย่างสวยงาม เห็นเด็กๆมีความสุขจากการฟังธรรมนะครับ ช่วยกันอยู่ส่วนไหนของโลก ก็ทำงานเพื่อสนองพระบรมพุทธโองการ เธอทั้งหลายจงจาริกไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข แก่มหาชนเป็นอันมาก จงประกาศพรหมจรรย์งามในเบื้องต้น งามในท่ามกลางและงามในที่สุด โยมสมควรกตาธิการเจริญพร อาตมาคงขอทักทายญาติโยมแค่นี้นะ ไปทำภารกิจวันที่สิบแปดวันที่ แปด เดือนเมษายนนะ รวมแล้วน่าจะ ถึงเท่าไหร่ละยี่สิบวันสิบเก้าวันประมาณนั้น เอาไว้ง่ายว่า ชาววัดพุทธปัญญาสงกรานต์พบกัน สิบสามเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดสงกรานต์พบกัน สิบสามเมษายนตรงเป๊ะ รายงานโยมกัลยาเพื่อทราบ เราได้ ผู้สูงอายุอายุเก้าสิบเอ็ดมาอีกหนึ่งท่าน ก็มาวัดอยู่แล้วหลายปี ลูกสาวพามาวันนั้น เชิญนะก็รับเรียบร้อยชื่ออยู่ที่ ท่านอาจารย์ด็อกเตอร์พระมหานรินทร์ เราก็จะได้คนอายุแปดสิบขึ้นไป หลายท่านแล้วได้เก้าสิบเอ็ดด้วย เป็นงาน ส่งน้ำผู้สูงอายุที่สมบูรณ์แบบเลยทีเดียว งั้นก็ท่านที่มาได้อยู่ในรัศมีที่มาได้ ก็เตรียมตัวกันมา รายงานตัวเพื่อปฏิบัติภารกิจเผยแผ่ เราจะ มาภาวนาด้วยกัน ก่อนจะเดินทาง สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวร แก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียน ซึ่งกันและกันเลย อนิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันโต จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง ขอขอบคุณโยมนพรัตน์บุญกอบ โยมนุสาสวลี Daniel, every step you talk will lead you closer to enlightenment. So walk on flowers every day. Thank you very much for you reminding me to walk mindfully every step. Okay, let me spread loving kindness first. May all sentient beings, may all living beings, may all human beings be free from danger, be free from hostility, be free from aversion, be free from all suffering. May you all be well, healthy, safe, successful, peaceful and happy. ขอบคุณที่ร่วมภาวนา ถือว่าเป็นบุญสำคัญที่สุด ขอทุกคนจงมีสติ มีสมาธิ มีปัญญา พ้นจากทุกข์ทั้งปวงเด้อ
พระพุทธองค์ท่านทรงตรัสรู้ ท่านทรงตรัสรู้ เป็นสัพพัญญูตรัสสอนความจริง ตรัสสอนความจริง ว่าธรรมะย่อมชนะทุกสิ่งเป็นที่พึ่งพิงแก่ผู้ประพฤติชอบธรรม ธัมโม จะวินาโส ธัมโม หเว รักขติ ธัมมจาริง อำนาจใดๆก็ตาม ย่อมถึงความพินาศถ้าขาดธรรมะประจำ ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า เราต่างเกิดมาใช้กรรม จงอยู่ในศีลในธรรม คิดทำแต่กรรมที่ดี อาธัมโม จะวินาโส ธัมโม ภเว รักขติ ธัมมจาริง ธรรมส่องสว่างสู่ทางสุขสี คำจุนโลกนี้นิรันดร์ อาธัมโม จะวินาโส ธัมโม หเว รักขติ ธัมมจาริง